สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้คุณตาก็พามาชม ต้นบอนสี ราชินีแห่งใบไม้ที่มีชื่อว่า พระนคร เห็นไหมนี่ท่านผู้ชมอ่า บอนสีที่ชื่อพระนครนี่ อ่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งนั้น มันเป็น บอนที่มีคนนี่นิยมได้อ่า เอามาปลูกไว้ประดับบ้านประดับเรือน ประดับกระถาง สวยงามนักแล แล้วก็ถือว่าเป็นบอนสีที่มี อ่าคนต้องการอืมและก็มีคุณค่ามีราคา เวลาเอามาปลูกไว้นี่อืม คนเสียนโอ้ คืองามแท้อันนี้ ทำไมสวยจังเลยเห็นบ่อ่าอยากซื้ออยากได้เด้ว่าซั่น <laughs> ไปหาซื้อทางไหนคุณตาวิถีไทยว่าซั่น นี่ล่ะ บอนสีที่มีความสวยสดงดงาม พระนครก็จัดว่าเป็นลำดับต้นๆของบอนสีได้เป็นบอนป้ายเห็นบอกงาม และที่สำคัญก็คือ เขากำลังจะมีสมาชิกใหม่ด้วยนะโอ้ สวยงามนักแล เอา ใครที่ยังไม่มีบอนสี ที่ชื่อว่าพระนครก็ไปหามาปลูกไว้จากต้นหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ